สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมนะครับ สันติจัดให้ชาแนลทางช่อง YouTube นะครับ ทาง Facebook ก็สันติปั๊มลมซิ่งนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับกับทาง ทั้งสองช่องนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาปั๊มลมนะครับ เป็นตัวกลมเล็กมาให้ชมนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ กับสภาพนะครับ อันนี้อันนี้เป็นปั๊มลมบางส่วนนะครับ อันนี้เอามาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ให้ชมสภาพ ความสวยงามของปั๊มกลมเล็กนะครับ ตัวนี้ผมจะให้นิยามเขาว่าเป็นปั๊มกลมเล็กนะครับ เพราะว่ามันจะมีไซส์ ตัวกลมแล้วก็เล็กลงมานะครับ แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นกลมกลางนะครับ ผมก็ จะให้ชื่อมันไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันมีขนาด ที่โตขึ้นนิดหน่อยนะครับ จะประมาณนี้ครับกับสภาพ สวยงามครับ ตัวนี้จะเป็น ปั๊มลมทางญี่ปุ่นนะครับ หรือชื่อ ไอซินนะครับ เป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์ไอซินนะครับ ปั๊มลมทางญี่ปุ่นนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ตัวนี้เดิมๆครับ สภาพเดิมๆ โดยรวมนะครับ สภาพนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ ก็เอามาถ่ายตรงพื้นหญ้าให้ชมนะครับ จะได้เห็นพื้นหญ้าเขียวๆไปด้วยนะครับ คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรครับ แค่เอา สภาพโดยรวมของเจ้ากลมเล็กนะครับ มาให้ชม จะประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจติดตามครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ